ไม่เป็นไรหรอกนะคิริโตะคุง ทุกอย่างโอเค
อะไรวะ อะไรวะ
คิริโตะเอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการเวททีวีและก็มาอยู่กันในเกม Roblox ของเราอีกแล้วนะจริงๆเราก็จะเลือก map ไว้เยอะแยะมากมายเลยแหละแต่ว่าที่สังเกตแล้วก็เอะใจที่สุดก็คือ map ราชดำเนิน Bangkok นะนะก็ไม่รู้เกี่ยวกับอะไรน่าจะเกี่ยวกับแบบว่าพวก roleplay อีกแล้วนั่นแหละแล้วก็สามารถเปิดไมค์ได้หรือเปล่าน่าจะเปิดไมค์ได้นะนะตอนนี้มีผู้เล่นอยู่สิบเก้าคนขอลองเข้าไปดูก่อนละกันเออผู้ชมผมมีข่าวมาบอกด้วยจำไอ้แบบพวกนั้นได้ไหมที่เราไปเป็นทหารเกาหลีอ่ะแล้วก็ไปบุกอ่ะรู้สึกว่าตัวเราจะโดน stun ไปแล้วอ่ะนะ แบบว่าเกมไม่ให้เล่นอีกเลยตลอดกาลเข้าไปแล้วตกตายเข้าไปแล้วตกตายรัวๆก็จะไม่มีตำนานสานต่ออะไรทั้งนั้นแหละโอ้โห ดูดิไอ้ map ทำมาดูดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอทำการเปิดเสียงก่อนนะเมื่อกี้มีเสียงเพลงอะไรก็ไม่รู้เปิดเสียงหน่อยอุ้ยมีหลอดหิวมีหลอดอาหารด้วยอ่ะ
เออ
อ้าว
เออเราเราจะตายได้ไหมเนี่ย
น่าจะตายได้แหละเราต้องทำยังไงก็บ้างเอา free food นี่คืออาหารเหรอในมือหิวเร็วหรือเปล่าเนี่ยวิ่งแล้ว
หลอดซีดอน เฮ้ย ดูหนัง House of Dragon
เฮ้ยเฮาออฟเฮาออฟ
บอก
Roblox เอ้ยแต่ไอ้ตระกูล Roblox
เอาเราบอก
เอ้ยลองฉายดิกูดูนะ
ให้มีคนอยู่หน้าประตูด้วยทำอะไรกันอยู่
เฮ้ย
เฮ้ยสาว
อ้าวทำหัว
โอ้ขโมยจักรยานเลยโอ้
ขโมยจักรยาน
map สวยมากเลยอ่ะน่าจะทำกันนานมากเลยนะเนี่ย
เอออาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำมาส่งอาจารย์ไม่ได้ดูตั้งใจทำมาก
เออนี่ชนชั้นสูงแน่นอนนะมีปีกด้วยหน้าตาชนชั้นสูงมากเลยสวยพี่พีแม่งหน้าตาชนชั้นคำสาป
มีซูเปอร์แมนอยู่ตรงนั้นด้วย
ก็คุย
เอาแล้วกูขายลอตเตอรี่เลยไอ้ซื้อดิงวดนี้จนงวดนี้จน เฮ้ยร้านจะเลินเอาเขาอยู่ร้านคาราโอเกะกันเป้าต่ำกว่าสิบแปดห้ามเข้าเย็ดแค่
เฮ้ยเขาร้องเพลงอยู่เนี่ย
แล้วดูเสื้อ
เฮ้ยเสื้อรถ เฮ้ยเฮ้ยเซ็นเซอร์เลยเซ็นเซอร์เลย
รถ
เฮ้ยมีคนเปิดไมค์คุย
เฮ้ยมีคนเปิดไมค์คุย
นี่
โรงแรมแน่เลยแต่ไปเอาขนมก่อน
เฮ้ยเขาบอกเขาไปเอาขนมก่อนเอ้ยนั่นมันโซนวี
เดิน เดินตามเลย
ไอ พี เราเข้าไม่ได้
โอ้
จริงๆใน
โอ้ ชนตายเลยเอาเตะออกเรือไปเลย
เกมนะ
อ้าวมึงไม่ใช่พวกอภิชนไงพี่
แม่งโดด
เขาบอกว่าโซนอภิชนเท่านั้นไม่มีบัตร วี ไอ พี ห้ามเข้าเอาแล้วกูซื้อเลยเอาดิตอนนี้กูมี
อ้าว
วี ไอ พี ละ
แล้วผมจะเข้าไปเข้าไปยังไงข้างในนั้นมีอะไร
เอาไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่เข้าไปเอง
ปาก
อ้าวโซนอภิชน
อะไร
ไงงงกันดิเข้ามาได้ไงกูเพิ่งซื้อมาสดๆเมื่อกี้
เย้ซื้อทำไมอ่ะ
ข้างในนั้นมีอะไร เมื่อกี้เขาบอกเขาไปเอาขนมมาเอามาให้พวกเราด้วย
ใช่เนี่ยโอ้โหแม่งมีขนมชั้นขนมลูกชุบเต็มเลยอ่ะเว้ยพวกมึงไม่ใช่พวกอภิชนน่ะอ้าวพวกอภิชนอย่างกูได้กินขนมชั้นไงเดี๋ยวกูเอาไปอวดเลยพวกมึงเชิญกินอาหารหลอดแก้วไปนะ ไอ้กูทิ้งให้ได้ไหมทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่
กูซื้อ
ทิ้งไม่ได้
ได้กินคนเดียวเลย
หมึกย่างกินดีกว่ามึงกูกินหมึกย่างคนเดียว
เออกินไปเถอะหมึกย่างไม่อร่อยหรอกเหนียว มันจะเป็นละมุนลิ้นได้ยังไงอ่ะซื้อหมึกย่างกินหน่อยนะ ไอ้น่ากินกว่าขนมอีกอะ
เราไปตัดผมได้ไหมข้างๆเนี่ยป้าแอ๋วบาร์เบอร์เนี่ย
ไหนป้าแอ๋วบาร์เบอร์อ้าวป้าผมขอทรงหัวเกรียนนักเรียนไทยเอาสุกุนะเอาผมเปล่า
เนี่ยป้าแอ๋วบาร์เบอร์ เฮ้ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยมีให้เลือกเพียบเลย
ไหน
เนี่ยข้างใน
โอ้ย
เฮ้ยโอ้อ้าวแล้วกูใส่ทรงนี้ล่ะจะเป็นยังไง
ป้าแอ๋วบาร์เบอร์
เฮ้ยสวยเลยอ่ะอ้าว
กูแม่งแบบ ไอติมอ่ะหัวไม่ได้ติมอ่ะ
โอ้ยเจ๊ ดิฉัน
ว่าอะไร
เฮ้ยพวกกูแม่งเราผมจนชั้นต่ำ
เฮ้ยเราเราไปใส่ใส่เสื้อผ้าดีๆได้บ้างดีกว่าเดี๋ยวร้านเนี่ยใส่
มันจะดีกว่าชุดที่กูใส่อยู่ได้ยังไงวะ
เนี่ยใส่ซ้อนกันเลย
เหี้ยกูชุดไทยอ่ะโอ้สวยดูดิ
<laughs> ใส่ซ้อนกันเลยซ้อนได้หมด
อ้า
เฮ้ย
ว
เอาแล้ว
พวกกูแม่งมีปีกกระพือพับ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 
ไอ้กูกลายเป็นไก่เลยกูกลายเป็นไก่
เฮ้ยอะไรวะ
เลย
เดินเมืองวะพวกเรา
ไอ้กูมีสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
เฮ้ย
มีสเก็ตบอร์ดสเก็ตบอร์ด
เฮ้ยเราแม่งเด็กเมืองว่ะ
ไอ้พวกกูเด็กราชดำเนินพวกกูเดินเหมือนไก่เลย
ไอ้ตรงนี้เขาขายอะไรอะร้านเนี่ย
เฮ้ยนี่ไรอะไรอ่ะ
อ๋อป้ายประท้วงเฮ้ยป้ายประท้วงฟรีสำหรับคนเป็น
ไปประท้วง
วี ไอ พี
อ้าวป้ายประท้วงฟรีอ้าวซื้อป้ายประท้วงเลย
เฮ้ยบุม อ้าวแล้วกูได้พัดไง
เราเขียนป้ายประท้วงได้ด้วยอ้าวอย่าลืม sub opz TV ไอ้
ไอ้
โปรมโปรมโปรโม
ดู
โปรโม
ท
ท
ไปโปรโมทกัน โชว์
โปรโมท
โปรโมท
เออกดซับเป็นพีแล้วพี่
ไอ
Five minutes later.
ตอนนี้พวกกูก็มาเจอ map ราชาขาสั้นที่บิกิตมันไปหามาเจอ แล้วเข้ามาข้างในก็ค่อนข้าง work เลยแหละทุกคนดูดิกดเลือกโรงเรียนมีเด็กบ้านด้วยนะแล้วก็โอ้โหปทุมวงคาเทพลีลาเทพลีลาไหมน่ากลัวเออคือแบบว่า
เต็ม
step dance อะ step คิว
เออเต็ม
<laughs> step dance เลยเท้าไฟเอามาแล้วเทพลีลาอยู่ในโรงเรียนเลยเหมือนลง
ไอ้ มีสตัมมันอย่างนี้ด้วย
เฮ้ยซูเปอร์แมนเอาซื้อเลยเอาแล้วทำอะไรได้อ่ะ
เอา
อ้าวแล้วซื้อมาแล้วเอา wristband ซื้อ wristband
เอาลิสแมน
เอ้ยซื้อ wristband เลยไว้โรงเรียนเทพลีลา
อ้าวกูสูบบุหรี่เลย
อ้าวพวกมึงอย่าลืมใส่เสื้อเทพลีลานะ
เราไม่มีมอไซค์
โอ้อะไรพวกมึง
เออมีมอไซค์เลย
พวกมึงอะไม่ยอมไปเปลี่ยนเสื้อกันไม่เห็นเดี๋ยวว่าเทพลีลามันเท่ขนาดไหนอะ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มีดาบคาตานะตรงนี้
เฮ้ย เอ้ยดาบพัฒนา
อ้าวอุ้ยเงินพอดีเลย
โอ้ยซื้อซื้อเลยเอาแล้วพวกกูเทพลีล
ซื้อเลยพอดีเลย
เออ
า เอ้ยนี่ใครอ่ะเอาระวังนะเทพลีลามานะเทพลีลาฟันเลยหนึ่งดอกไง
กูฟันเลย
เอาแผลกลับไปฟ้องแม่ไป
อ้าวอ้าว
อ้าวเข้าเพื่อน
อ้าวตายนะตายนะ
เข้าอีก
อ้าวตายนะ
อ้าวเฮ้ยอีโบอีโบมึงระวังตายนะ
โอ้ยปืนปืนปืน
ฟันฟรีฟันฟรี
หืม เฮ้ยมาเข้ามามามา
เฮ้ยเราระวังอีโบระวังอีโบ
มามาปืน
เฮ้ยเทพลีลา ชิบหายแล้วมันเอาพีพีไปแล้วอ่ะ
เลย
อีโบ
เออเลยอีโบเลย
แล้วทำยังไงล่ะทีนี้เงินเหลือห้าสิบบาทซื้อ wristband ไหมซื้อ wristband
เอ อลิสแบนแล้วก็ใส่เสื้อเทพลีลา ฮึบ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 อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยมันหนีอ้าวกูตามด้วยเล
เอาซ้อนเลยซ้อนไปเลย
ย เฮ้ยหยุดนะ
มันเอามึงไปฆ่าแน่เลย
เออกูต่อยแล้วกูต่อยอ้าว
โอ้พี่ดำ damage หมัดแล้วก็
เฮ้ยมันมาอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อ้าวบูมบูม บูม เฮ้ยมันดุยังวะไอ้เหี้ยมันดุยังวะ
ไอ้ขึ้นด้วยเอา
เฮ้ยทำกันดิ เฮ้ยเรากูด้วย
<laughs> ไปแล้ว
เอาพวกกูเทพลีลา
เฮ้ยมันขี่ตามพวกมึงไปแล้วระวังนะ
Five minutes later.
กูอยู่หน้าแฟกเอ็กเพรสมาส่งพัสดุเว้ยกูสามารถไปเป็นพนักงานแฟลชเอ็กเพรสได้ไหม
เฮ้ยนี่นี่ได้ได้รับพัสดุ
เฮ้ยใช่เออเอาแล้วกูทำงานสุจริตแล้วนะไอ้เชี่ย
อ่าไปส่งเลยส่งของ
ในในขณะที่พวกมึงยังทำให้พ่อแม่ผิดหวังพวกกูหาเงินให้ครอบครัวกูแม่งเด็กดีทำงานเลี้ยงครอบครัวมีพวกมึงอะไรตีกันวันๆไม่ยอมเรียนอนาคตโตไปได้อะไร พ่อแม่ผิดหวังพ่อแม่ผิดหวังเสียใจสุดท้ายจบที่คุกทั้งนั้นพวกกูทำงานได้เท่าไหร่อะค่าจ้างเว้ยสี่สี่ได้สี่ร้อย
อะไรไม่มึงไม่เห็นได้ตังค์เลย โอ้
ก็กล่องเดียวสี่ร้อยเลยมันมีให้ซ่อมทีวีในห้องในบ้านกลางช่างเนี่ยลองไปซ่อมไหมว่าเท่า
ไปเกตมึงโดนเหลาหลังอยู่ไปเกต
<laughs>
อ๋อพวกมันปั๊มเงินกันตรงนี้เหรอเดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ยกูโดนช่างไล่ตี เฮ้ย
ไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำงาน
เฮ้ยกูไม่ได้ทำงาน
กูไปเกตมีตังค์เป็นพันเลยอ่ะโคตรรวยอ่ะ
ไอ้เหี้ยมารับกูหน่อย
ไปแล้วกูสองพันแล้วกูไปหาอีโบยิงกัน
เฮ้ยมึงเอามาจากไหนนักหนาวะน่ะ
ว่ากูซ่อมตู้เย็นนะโทษทีอ่ะ
ซ่อมอะ มันมีของแถวเดียวราคาหลักพัน
โอ้ ตายเลยไอ้เหี้ยกูทำงานอยู่นะ
คือออกมาจากร้านทำงานคือยิงทิ้งเลย
ออกมาจากร้านคือยิงเลยเออเอาไปเกตมึงก็ตาย
<laughs> มันลั่นหัวเหมือนกันเลย
เอาแล้วกูเจอมอเตอร์ไซค์
ของฟรีเออ
เฮ้ยเฮ้ยมอเตอร์ไซค์จมดิน
อ๋อมึงอยู่ตรงจมดินเฉยแม่งกูเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้
เฮ้ยเอาระวังนะไอ้นาง อ้าวมีคนยิงไอ้ใครยิงอ่ะมึงจะยิงเต็มลีลาเพื่อนกูทำไมอ่ะไอ้เหี้ยเดินไปยิงแล้วหนีเลยอะไรอ่ะ
ตอนนี้เรามีอาวุธแล้วเราฟันพวกขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะตั้งขึ้นหลังมาได้ได้อะ เฮ้ยบุ้มกูขึ้นได้บุ้มฟันเลยฟันเลย
เอาฟันฟันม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 ัน เออเออฟันเรื่อยๆฟันเรื่อยๆพี่ฟันเรื่อยๆ
เฮ้ยบุ้ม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 
ขโมยขโมยขโมยเขารถ
มันจะตายไหมไอ้
ไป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 
มันก็ดึงมันก็ดึง
ไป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 
ทำไงอ่ะดิตาไอ้น้อง
เอาแล้วพวกกูได้ไปแล้วรถคลิกของมึงอ่ะ
เว้ยโหแม่งโคตรแรงอ่ะมอขับปะ
ไอ้มึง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 ไปมึงไปแฟดมึงไปแฟดพี่
โอไปแฟดโอเคโอเคแฟดแฟด
ไปแฟดไปแฟดไปแฟดไปไปส่งของดีกว่าเว้ยเดี๋ยวดูกูลงก่อนมึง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 ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
โอเคโอเค
ทีละคนทีละคนทีละคน
โอเคดีละคนดีละคนรีบมาขึ้นรีบมาขึ้นรีบมาขึ้น
โอเคโอเคกูได้บล็อกแล้วกูได้บล็อกแล้ว
เฮ้ยบูกูรับแล้ว
ไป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 
อ่าแล้วจะลีดไงทำงาน
เอา
โอ้ยเซ็งมาดูบุหรี่
โอ้ยลีลาว่ะ
<laughs>
แม่งลีลา
โอ้ยเสียงเสียงอะไร
เสียงขาดเลย
โอ้ยเร็วเว้ย เอาบักเลยเอาโดดโดละล่ะเอาเรียบร้อย
เฮ้ยรถกู
เอาโดด ไอ้เหี้ยกู crazy diamond ดันก็ไปเลยซื้อระเบิดปิงปองไปไปหวดพวกมันดิ
เออระเบิดปิงปองไปปาเลยว่ะ
เอาระเบิดเอาระเบิดปิงปองเข้าไปปาในรูที่มันทำงานดิระเบิด
มีระเบิดปิงปองแถวนี้ผมจำได้
นี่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 
อ่าเนี่ยซื้อไปปา
อ๋อเอาดิ
อ่าไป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 ซูมซูมซูม
เลยลูกเดียวก็เอา
อืมมึงยังไงวะมึงยังไงวะหืมหืม
ยศสุดเลย พี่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 ตามตามมาก่อนพี่มึงซูมยศสุดก่อนไหนตรงไหนร้านร้านช่างอยู่ไหนวะ
ร้านนี้ร้านนี้
ปาเข้าไปในร้านเลยเจี๊ย ตีไง
เออ
แตกเลย
เลย อ่ะ
สมน้ำหน้าพวกโง่
<laughs>
และนี่คือระเบิดเทพลีลา แน่จริงก็เข้าไปทำงานดิพวกโง่ เข้าไปดิ
เดี๋ยวกูรอให้
เออเข้าเข้าไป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 
เฮ้ยมันแอบอยู่
เออเข้าไปเข้าเข้าไป
ฟันเลย
เข้าไปเข้าไปเข้าไปนี่ปาเข้าไปเลย
เฮ้ย
ไอ้ตายหมดเลยไประเบิดเทพลีลา เสาบุหรี่ก่อนตังหมดแล้วทำงานมาตั้งนาน
เกียร์มูนวอล์กดูบุรี
เอาไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นขับรถหมุนขับรถหมุนมาขับรถหมุน
โอ้ยเจออีโบะแล้ว
เอ้ยผ่านผ่าน
พี่มึงทีเดียวตาย
บุ้มกูจะตายมึงเลือดเกือบเต็มเลยนะเว้ย อืมเฮ้ย
แล้วจะไปแลกมาทำไมวะเนี่ยอีโบะเท่าไหร่อ่ะ
อีโบะเก้าพันแปดเจอแล้ว
เก้าเก้าพันเลยเออเฮีย
อีโบะเก้าพันแปด
กูซื้อลิสแบนเลยอีโบเก้าพัน
เออเนี่ยกูเจอแล้ว ปืนพิญาตปืนพิญาตกูอย่างแพงอ่ะแพงกว่าหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งได้ไงวะเนี่ย
อีโบเก้าหนึ่งแปด
Five minutes later.
เอาล่ะพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็เลิกเป็นเด็กช่างแล้วก็มาอยู่กันใน Space Simulator แล้วนะมาสานฝันวัยเด็กที่จะได้เป็นนักบินอวกาศกันหน่อยดีกว่าก็เปิดมาให้เราทำการ spawn ยานอวกาศของเราตรงนี้นะแต่ว่าเราทำได้แค่ spawn ยานกากๆที่อยู่ตรงนี้พอหลังจากนั้นแล้วก็เราก็ทำการขึ้นพวกมันไปเว้ยเพื่อที่จะไปดวงดาวข้างบนตรงไหนก็ได้บนโลกเว้ยเข้าใจเปล่า
เฮ้ยจริงดิ
เออเป็นไงมันแบบว่านาซาเลยอะ
เออแม่งสานฝันอะ
ไปไหนกันดีอ่ะ เฮ้ยบังคับได้อย่างนี้เลยอ่ะบังคับอย่างนี้เลยกดกดล่างขวาลันขึ้นมา
ขับไงอะ ขับไงวะ อ๋อเอออ้าวออกนอกโลกเลยไหม
อ้าวไปดินั่นนั่นนั่นมันมันมีนู่นน่ะดาวอยู่ข้างหน้าเราเห็นเปล่า
ไป
เฮ้ยออกนอกโลกเลยวู้ พวกมึงออกออกมาดูไม่ตลก
เฮ้ยเออเราออกนอกโลกจริงๆหันไปดูดิกูความเร็วกูสิบสี่เลยตันแล้วมันเร็วกว่านี้ได้ไหมเฮ้ย
อะไรอ่ะ
กูหลุดออกนอกยาน
เฮ้ยมึงมึงมีสลิงอยู่กลับเข้าไปในยานเร็วเข้าเฮ้ยเราเราไปดวงจันทร์ป่ะไปหาลูซี่ไปด้านซ้ายอ่ะด้านซ้ายอ่ะดูนี่อยู่บนดวงจันทร์จริงเปล่า มีอะไรวะไอ้บนดวงจันทร์เนี่ยเข้าไปดูดิ มีสุวรรณีอยู่เปล่า
ควายเอ้ย
เชี่ย นี่ร้านกาแฟมันดวงจันทร์เหรออ้าว
กูลงจอดไม่ได้
เฮ้ยกูมาเพื่อพวกกูมาเพื่อกูมาเพื่อกินแอปเปิ้ลเหรอเนี่ยดวงจันทร์
ยานเร็วมากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยพวกมันอยู่ดาวอังคารกันทำอะไรปลูกมันฝรั่ง ชัวร์ไอ้ชนอุกกาบาตชนอุกกาบาตชนอุกกาบาตจริงๆเราสามารถอัปเกรด
จบเลย
speed ได้มันด้วยนะ
เหรอ
ใช่
เอาดิ
ไม่ <laughs> นี่ไงดิ่งลงไปเลย เฮ้ยนี่คือดาวอังคารเออ
ในสวนมันฝรั่งวะ
เอ้ย
เฮ้ยทำงานสุจริต
<laughs> แม่งกูมาเพื่อขุดแร่มา <laughs> พวกมึงกูรู้แล้วอนาคตพวกมึงควรจะทำอะไรเว้ยก็คือตั้งใจเรียนให้จบนะแล้วก็ไปทำงานกับนาซาเสร็จแล้วก็มาเนี่ยดาวอังคารด้วยแล้วก็ขุดก้อนหินไปขายที่โลกเชี่ย
เออรวยอ่ะ
แม่งอยากรวยอ่ะ
อีกสองพันเมตรผมจะไปถึงพวกพี่
อ้าวใช่เหรอเอ้ยนั่นดูดิเราเห็นเบเกตด้วยและใครมันควงอยู่ตรงนั้นวะ
คุณสว่านก็ได้
เฮ้ยมันมีปัญหากับยานมันแน่เลยแม่งกูไปขี่ไปชนเบเกตไปไอ้เหี้ย
<laughs>
ยานมันช้ากูขี่ชนเนี่ยแม่งระเบิดไปเลย
อย่านะ
เชี่ยโดนแน่นอน
เออเก็บหมุน
หมุน มาหมุนเลย
เฮ้ยกูมาด้วยความเร็ว
ควงสว่าน
ไอ้เชี่ยชนเลย
ถ้ามันมี damage ศูนย์
ไอ้มันจริงเหรอไม่มี damage เออ
damage ศูนย์
โอ้ช่วยกันไม่ได้โอ้
แล้วได้ชนอุกกาบาตเรื่อยๆอ่ะดูแป๊บ เออว่าอุกกาบาตมี damage ว่ะพี่ระเบิดตายคานี่ไปเลยนะเชี่ย
เออลองระเบิดตายไปเลยดิ
ถ้าเราเอายานไปหม่งโลกเลย
มันหมูไม่ไม่เข้าแต่ว่าก้อนนั้นก้อนใหญ่จังวะ
<laughs>
ไอ้ก้อนนั้นโคตรใหญ่เลยเอาชนเลยแม่งระเบิดแน่นอนระเบิดเป็นจนชนแม่งเลย อื้อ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 
กินเลย เฮ้ยเรา เรากด spacebar บุมเพื่อเอาตัวรอด
เห็นทุก
เฮ้ยใช้สเปรย์โอ้ยกูไปถึงโลกอีกห้าพันปี
มันมีในชีวิตจริงเลยจบแล้วไอ้เหี้ยชีวิตพวกกู เอส โอ เอส คอเลยช่วยด้วย
พวกกูอยู่ที่มา
มาแล้วขอความช่วยเหลือมาแล้ว
ไรความช่วยเหลืออยู่ไหน
<laughs> อยู่ข้างๆเอาลงไป
ไอ้เหี้ยมันคือมึงอะ
<laughs>
ความช่วยเหลือคือมึงอะช่วยเหี้ย
ไม่สอนไม่ได้
พี่มากอดกันมากอดกันเรามากอดด้วยกัน
เฮ้ยแต่มีคนวาร์ปมาช่วยด้วย
โอ้ย
โอ้ยเขามาช่วย
เฮ้ยเนี่ยเขาพิมพ์เลย I save you
ไปเลย ไปเลย
เขาบอกให้กดปุ่มเหลืองๆด้านขวาเพื่อเกี่ยวเฮ้ยขอไปด้วย
เนี่ยกูเกี่ยวแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันมันไม่มีปุ่มจริงๆ
ไม่มึงต้องขึ้นไปนั่งเกี่ยว
อ๋อเออเออกับเฮ้ยคนดีอ่ะ
อ๋อ
เจอคนดีโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยความเร็วเป็นร้อยเลย
<laughs> อยาก เลย
ไอ้มันมันเร็วกว่าของมึงเยอะเลยบูมเฮ้ยเขาไปกันอย่างงี้อ่ะนาซา
ไอ้อย่างนี้คนข้างหลังก็มันตายห่าเลยนี่ คนข้างหลังมันตายห่าเลยเอาพวกกูจะถึงโลกแล้วแล้วพวกกูออกเกมเลย
ไอ้เหี้ย
ให้กูให้มันช่วยฟรีเลยโอเคพี่ซีดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV และก็เกม Roblox ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ก็มั่วกันหลาย map เลยทีเดียวเชียวนะนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจกันไปในที่จุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย